Yo what's up วันนี้เราก็จะมารีวิวเลเวลห้าเลเวลที่ เออ นั่นแหละ ในแบบ The Depth of Reality อ๋อเอาล่ะ เรามาดูอันแรกก็คือ The Ultimate Cookbook Backroom The Ultimate Backroom Cookbook เป็นเออสูตรอาหารแบบ Ultimate ของ Backroom ที่อ่านไม่ได้ แย่ว่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อตรงที่ spawn ของ แล้วก็จะเป็นทางเดินโล่งๆ ไม่มีห้องอะไรที่เข้าได้ ทางเข้าก็มีทางเดียวทางออกก็มี ก็เลเวลนี้คือเลเวลที่ไม่น่าสนใจ ไม่น่าเข้า ไม่ควรเข้า แล้วก็มีไฟซอฟเกลือไฟ object ที่สิบห้าโอเค เอ่อ ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรที่น่าสนใจก็มีตรงหนึ่งที่น่าจะน่าสนใจนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะ มันจะเป็นห้องอันนี้ ผมไม่แน่เหมือนเขาอะไรสักอย่าง นี่นี่นี่ตรงนี้ ห้องนี้มันดูมีอะไรใช่ไหม มันไม่มีอะไร มันเป็นแค่ห้องที่มีเออเครื่องเล่น เพลงเก่าๆ แล้วก็ไม่มีเพลงด้วยซ้ำถ้ามีเพลงอ่ะ แบบแคร์เดอะลูนอะไรพวกนี้ เออ ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ โอเค แล้วล่ะ ผมไม่มีอะไรจะพูด เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรน่าสนใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงทรัพยากรในเลเวลนี้แล้วกันนะ ไฟเกลือ ไม้มอมอนยาง เอ่อ ทรัพยากรก็มีประมาณนี้แหละ อาจจะมีอย่างอื่นด้วย ซึ่ง เอ่อ มีทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ได้หายากอะไรมากไอ้พวกนั้น เอาล่ะ เราจะมาพูดถึงทางออกเลยแล้วกัน ให้เดินมาเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเจอทางแบบนี้ แต่ก่อนที่คุณจะเจอทางแบบนี้ คุณต้องเจอไอ้ตรงนี้ก่อน ผ่านห้องนี้มาก่อน ถ้าคุณผ่านห้องนี้มาแปลว่าคุณถึงครึ่งทางแล้ว คือมันไม่มีทางเลยที่จะที่คุณจะมาเห็น เออไอทางออกได้ โดยที่ไม่เห็นห้องนี้ คุณต้องเห็นห้องนี้ก่อน เออ ถ้าคุณเห็นห้องนี้ก็ให้ยินดีกับตัวเองว่าคุณมาครึ่งทางแล้ว จริงๆไม่ต้องยินดีหรอก ให้เดินไปนั่นแหละ มันไม่มีอะไรหรอก เอาล่ะเรามาพูดถึงทางออกเลยแล้วกัน นี่คือทางออก ก็ คุณ ถ้าคุณ ผมผมจะไม่บอกว่าไปทางไหนนะ เพราะปกติแล้วถ้าคุณมี ไอ คิว ระดับคนปกติ คุณจะสามารถมาถึงตรงนี้ได้ง่ายแบบง่ายๆ ภายในไม่เกิน สามสิบ นาที แต่ถ้าเอออันนี้คุณก็ต้องไปดูในวิธีหาทางออกทุกด่านนั่นแหละ ที่ผมเคยทำไว้ โอเค ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ไปกันเลย